อ่ะพร้อมๆกันเนาะ ฝากพระสูตรสืบไว้ในลมหาย สาธยายเป็นเสียงสำเนียงสวรรค์ สูตรหายใจใส่ลมในสูตรชีวัน สูตรหลักพลันเป็นหลักสูตรใช้ขูดเกลา ชำระใจเปิดหงายหมายให้คิด วิปริตผิดแผ่แก้ความเขลา ชี้วัตตะชำระทางสร่างความเมา ทุกค่ำเช้าเชิญผ่อนคลายสูดหายใจ อันนี้ก็เป็นคำกลอนที่อาตมาแต่งไว้นะคืออยากจะให้ เราให้ความสำคัญกับคำสอนของพระพุทธเจ้า มากหน่อย นะพระพุทธเจ้าสอนไว้เต็มตู้พระไตรปิฎกเลย แต่ว่าเราไม่ค่อยได้ใส่ใจที่จะเอามาใช้เท่าไหร่ ใช่ไหม ส่วนใหญ่ เวลาเราสวดมนต์เราก็สวดบทซ้ำๆกันน่ะ นะซึ่งดีไหมก็ดีแต่ว่าอาตมาว่าเราน่าจะพัฒนาไปได้บ้างใช่ไหมทำไมเราถึงจะสวดแต่บทเดียวอ่ะไม่เบื่อบ้างเหรอ ฮะ อาตมาเป็นคนเบื่อง่ายนะแต่ว่ารู้สึกว่าเราจะต้องมีการพัฒนาให้มันสูงขึ้นใช่ไหมถ้าเราเดิมเราสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอิติปิโสอะไรนี่ได้หมดแล้วบางคนก็ได้หลายบทชินบัญชรพาหุงอะไรได้หมดแล้ว ดีแล้วแต่มาว่ายิ่งสวดเยอะก็ดีแต่ว่าเราต้องเอาคำสอนพุทธเจ้ามา มาสาธยายมาศึกษาด้วยใช่ไหมอย่าปล่อยให้ มันเฉาตายอยู่ในห้องอยู่ในตู้พระไตรปิฎกใช่ไหมเนี่ย อ๋อใครยังไม่ได้ไหมเล่มนี้ อ่าทางนี้มีสอง อ่าเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ช่วยเอามาให้ข้างหน้านิดนึงมีสองสามคนยังไม่ได้นี่ อ่ายกมือไว้ใครยังไม่ได้ อ่าข้างหลังสามสี่คน นี่ช่วยส่งให้ เพราะฉะนั้น เล่มนี้ก็เป็นความพยายามที่จะเอา ในพระไตรปิฎก ออกมาศึกษากัน จริงๆเล่มจริงใหญ่กว่านี้รู้สึกปีที่แล้วเราจะมาสวดทีนึงแล้วใช่ไหม ที่นี่แหละ มีข้างหน้า เล่มขนาดใหญ่ขนาดนี้นะแต่คนเห็นส่วนใหญ่แล้วจะท้อใช่ไหม คนไทยเห็นแล้วจะท้อหมดนะแต่ แต่มาว่ามันน่าสนใจมากคำสอนพระไตรปิฎกนี่เยอะ เราก็คัดออกมาแค่แค่นั้นก็ยังน้อยแล้วแต่ว่าเอาโอเคคนส่วนใหญ่ก็เอาเอาเริ่มเริ่มก็เลยปีนี้ก็เลยลดลงมาเลยแค่นี้นะอย่างน้อยก็เริ่มจากแค่นี้ก่อนนะเอาเอาเอาที่ง่ายๆก่อนคือทำไมหวังจะเห็น อของเรามีหลักสูตรกันบ้างใช่ไหมคำว่าหลักสูตรคืออะไรหลักสูตรเราใช้เยอะใช่ไหมหลักสูตรจริงๆมันก็มาจากสูตรหลักอะ สูตรที่เป็นหลักอะใช่ไหมเราจะต้องมีหลักสิใช่ไหม งั้นเราเราต้องเอาคำสอนพระเจ้าเป็นหลักมามาช่วยกันศึกษา นะคือเราไม่รู้บาลีเดี๋ยวนี้เขาแปลมาให้หมดแล้วใช่ไหมก็แปลมาแล้วเราก็ศึกษาแต่จริงๆแต่ว่าดูบาลีไปด้วยมันดี มันขลังดีนะใช่ไหม แล้วก็เรียนไปด้วยก็ได้เนี่ยในเล่มนี้ก็จะมีแปลมีบาลีด้านหนึ่งแล้วก็แปลบาลีแล้วก็แปลเหมือนอย่างที่เราสวดมนต์น่ะใช่ไหมเราก็เรียนรู้ไปได้ จริงๆบาลีไม่ยากอย่างที่คิดนะ เรามาเรียนได้แล้วก็แปลไปได้นี่เราก็ดูเพราะคำหลายคำของเราก็มาจากบาลีสันสกฤตนั่นแหละ นะเราก็สวดไปเราก็เทียบไปเออคำนี้มันน่าจะแปลจากอันนี้อันนี้ สวดไปสักพักหนึ่งเราก็คอยเก่งแล้วจับหลักได้ จริงๆไม่ยากหรอกนะเราเราเราเรียนก็ค่อยเรียนไปได้แล้วยิ่งยิ่ง สูงวัยกันแล้วเนี่ยแต่มาว่าต้องหาสิ่งที่มันกระตุ้น การเรียนภาษาใหม่เขาบอกว่าช่วยลดอัลไซเมอร์ได้นะใช่ไหม สนใจไหม เพราะว่าดีกว่าไป เล่นเกมเล่นไพ่เล่นอะไรอย่างนี้เขามีกระตุ้นใช่ไหมให้ให้ฝึกใช้สมองอะไม่ให้มันฝ่อมาเรียนธรรมะไม่ดีกว่าเหรอ แทนที่จะไปเล่นแบบนั้นไร้สาระเราก็มาเรียนภาษาใหม่ๆอย่างคำพุทธพจน์ภาษาบาลี สวดสาธยายไปด้วยแล้วก็ทำความเข้าใจไปด้วย อาตมาไปอยู่ที่ต่างประเทศนะ คนที่เขามาเริ่มศึกษาพุทธศาสนาเนี่ย เขาสนใจมากนะ เขาถึงกับมาเรียนบาลีด้วยตัวเองก็มี คืออย่างธรรมบทที่เราจะสวดต่อไปเนี่ย มันมีหลายสำนวนมากนะแปลไม่รู้กี่สิบสำนวนแล้วบางที ไม่รู้ว่าสำนวนไหนถูก คนนึงก็ชอบแปลอย่างนี้คนนี้ก็แปลอย่างนี้สุดท้ายเขาก็เลยมาเรียนเองเลย <laughs> มาเรียนเองแล้วก็แปลเอง เออแต่ว่าดีมาเห็นด้วยเพราะว่า เราแปล ไม่ได้หมดของบาลีอ่ะบาลีมันจะมีแง่มุมเยอะมากเวลาเราแปลเราก็แปลได้แค่นัยยะเดียวใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราถ้าเรามาเรียนบาลีเราก็จะเออมันมีนัยยะนี้ด้วยเราชอบนัยยะนี้เราก็เอาแปลของเราเองเป็นส่วนตัวของเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะฝึกได้ฝึกได้เข้าใกล้คำสอนพระพุทธเจ้าด้วย แล้วก็ เราก็ใช้ตลอดนะไม่ใช่ว่าเรียน แค่นี้แล้วจบพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ใช้ภาษาบาลีหมดใช่ไหม งั้นเราไม่ใช่ว่าเรียนแล้วก็จบไป นะเราก็เรียนแล้วเราก็เอาไปใช้ต่อได้ หรือว่าใครจะใครจะจบแล้วใครจะปรินิพพานแล้วก็ไม่ต้องใช้แต่ว่าจะต้องเวียนว่ายในสังสารวัฏแต่มาว่าเรียนภาษาบาลีไว้ จะได้มีเข้าใกล้พระพุทธเจ้าเวลาท่านมาสอนจะได้เข้าใจได้ง่ายขึ้น นะเพราะนั้นก็ มา อ่าเปิดไปหน้า สี่เลยเริ่มต้น มาดูข้อขัดเกลาต่างๆเมื่อกี้เรารักษาศีลห้าไปแล้วใช่ไหม ศีลห้านี่มันยัง เบื้องต้นเบสิกมากเลยนะยังไม่ได้เริ่มขัดเกลาเท่าไหร่วันนี้เรามาดูว่าพระเจ้ามี หลักที่จะ ขัดเกลายังไงบ้าง นะ คือบางทีเราเรามองแคบมากเดี๋ยวนี้เรื่องของกรรมฐานอะไรเราก็จะมองเข้าใจว่าไปนั่งนิ่งๆไปเดินช้าๆอยู่ในห้องแคบๆเย็นแอร์เย็นๆเราจะมีความรู้สึกอย่างนั้นคือกรรมฐาน นะ อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่ว่าจริงๆแล้ว มันมันเป็นระบบการศึกษาที่มันจะต้องเริ่มจากความความเห็นที่ถูกต้องก่อนใช่ไหม อันนั้นมันเป็นมันเป็นขั้นขั้นสูงแล้วไปไปนั่งสมาธิแบบนั้นแต่ว่าพื้นฐานเลยอ่ะ ต้องมีสัมมาทิฏฐิก่อน อ่าสัมมาทิฏฐิก็ต้องมี เรื่องของศีลนะเรื่องของการปรับพฤติกรรมทางกายวาจาใจ ความคิดต่างๆต้องมีการปรับ นะเพราะฉะนั้นอันนี้เขาเรียกว่าเป็นข้อขัดเกลา ถ้าถ้าเราไปนั่งสมาธิแล้วจิตสงบนิ่งอย่างเดียวอันนั้นเขาไม่เรียกเป็นข้อขัดเกลา ไม่เรียกว่าเป็นสัลเลขธรรมนะเขาเรียกว่าเป็นสุขวิหารธรรม เป็นเครื่องที่ทำให้อยู่เป็นสุข นะ มันมีใช่ไหมก่อนพุทธก่อนศาสนาพุทธเนี่ยก็มีพราหมณ์ พวกพวกพราหมณ์ต่างๆเขานั่งสมาธิได้รูปฌานอรูปฌานเยอะแยะไปหมดเลย แต่ทำไมเขาไม่ตรัสรู้อ่ะ ใช่ไหมเพราะเป็นนิ่งแช่อยู่อย่างนั้นใช่ไหม งั้นพระเจ้าถึงบอกว่าเออถ้าเราจะเริ่มเราก็ต้องเริ่มจากการขัดเกลาก่อนเพราะฉะนั้นศีลถึงสำคัญมากเราต้องเริ่มจากการมีสัมมาทิฏฐิเห็นโทษของกาม นะแล้วก็ เห็นประโยชน์ของการออกจากกาม เราเห็นโทษของภพภูมิต่างๆไม่ว่าจะภพภูมิอะไรก็ตามก็ยังมีทุกข์อยู่เพราะในเมื่อมีการเกิดในภพภูมินั้นก็ต้องมีการแก่เจ็บตาย ต้องเห็นโทษแล้วก็เห็นประโยชน์ของการออกจากภพภูมิทั้งหมด อันนี้ก็ต้องต้องมีสัมมาทิฏฐิก่อน สูตรที่เราจะสวดต่อไปนี้ก็พูดถึงเรื่องของการขัดเกลา เป็นการขัดเกลาให้กิเลสมันเบาบางลง นะก็จะมีหลายๆส่วนที่เราจะต้อง เรียนรู้นะแล้วก็ศึกษา เพื่อว่าจะได้ขัดเกลาของเรานะเพราะฉะนั้นการมาทำสมาธิของเราจะได้มีผลมากเมื่อเรามีข้อขัดเกลาเหล่านี้ อ่ะทีนี้เราก็จะสวดกันวิธีสวดเราก็จะสวดบาลี บรรทัดหนึ่งหรือข้อหนึ่งแล้วก็แปลเนาะโยมก็จะได้เราก็จะได้เรียนบาลีไปด้วยแล้วก็ ทำความเข้าใจแปลไปด้วยนะแล้วก็โยมก็พยายามจะคิดตามข้อความแต่ละข้อว่าเป็นยังไง นะแล้วก็เดี๋ยวจบแล้วเดี๋ยวมันก็จะขยายในคำบางคำที่อาจจะยากโยมอาจจะไม่เข้าใจเริ่มต้นเราก็สวดพร้อมๆกันก่อน เปิดไปหน้าสี่เนาะ สันเลขสูตรสี่สิบสี่ข้อขัดเกลา หันธรรมยังสันเลขสุตตังพนามาเส อิทาโคปานโวจุนทาสันเลโคกรณีโย ดูก่อนจุนทาเธอทั้งหลายพึงทำความขัดเกลากิเลสในข้อเหล่านี้แล ปาเรวิหิงสกาภเวสันติมยาเมธาอวิหิงสกาภเวสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นเป็นผู้เบียดเบียนเราจักไม่เบียดเบียนปะเรปานาติปาติภเวสันติมยาเมธาปานาติปาตาปฏิวิรตาภเวสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นกระทำปานาติบาตเราจักเว้นขาดจากปานาติบาตปะเรอทินนาทายิภเวสันติมยาเมธาอทินนาทานาปฏิวิรตาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นกระทำอทินนาทานเราจักเว้นขาดจากอทินนาทานปะเรอพรหมจารีภเวสันติมยาเมธาพรหมจารีภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นไม่ประพฤติพรหมจรรย์เราจักประพฤติพรหมจรรย์ปะเรมุสาวาทีภวิสันติมยาเมธามุสาวาทาปฏิวิรตาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นพูดเท็จเราจักเว้นขาดจากการพูดเท็จปะเรปิสุนาวาจาภวิสันติมยาเมธาปิสุนายาวาจายาปฏิวิรตาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นพูดส่อเสียดเราจะเว้นขาดจากการพูดส่อเสียดปะเรภรุสวาจาภวิสันติมยาเมธาภรุสายาวาจายาปฏิวิรตาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นพูดคำหยาบเราจะเว้นขาดจากการพูดคำหยาบปะเรสัมผัปปลาปีภวิสันติมยาเมธาสัมผัปปลาปาปฏิวิรตาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นพูดเพ้อเจ้อเราจะเว้นขาดจากการพูดเพ้อเจ้อปเรอภิชาลูภวิสันติมยาเมธาอนาภิชาลูภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมากด้วยความเพ่งเล็งอยากได้ เราจักไม่มากด้วยความเพ่งเล็งอยากได้ปเรพยาปันนจิตตาภเวสันติมยาเมธาอัพยาปันนจิตตาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีจิตพยาบาทเราจักไม่มีจิตพยาบาทปเรมิชาทิฏฐิกาภวิสันติมยาเมธาสัมมาทิฏฐิกาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาทิฏฐิเราจักมีสัมมาทิฏฐิปเรมิจฉาสังกัปปาภวิสันติมยาเมธาสัมมาสังกัปปาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาสังกัปปะเราจักมีสัมมาสังกัปปะปเรมิจฉาวาจาภวิสันติมยาเมธาสัมมาวาจาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาวาจาเราจักมีสัมมาวาจาปเรมิจฉากัมมันตาภวิสันติมยาเมธาสัมมากัมมันตาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีมิจฉากัมมันตาเราจักมีสัมมากัมมันตาปเรมิจฉาอาชาวาภวิสันติมยาเมธาสัมมาอาชีวาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาอาชีวะ เราจักมีสัมมาอาชีวะปเรมิจฉาวายามาภวิสันติมยาเมธาสัมมาวายามาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาวายามาเราจักมีสัมมาวายามะปเรมิจฉาสติภวิสันติมยาเมธาสัมมาสติภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาสติเราจะมีสัมมาสติปเรมิจฉาสมาธิภวิสันติมยาเมธาสัมมาสมาธิภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาสมาธิเราจักมีสัมมาสมาธิปเรมิจฉาญาณีภวิสันติมยาเมธาสัมมาญาณีภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาญาณะเราจักมีสัมมาญาณะปเรมิจฉาวิมุตติภวิสันติมยาเมธาสัมมาวิมุตติภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีมิจฉาวิมุตติ เราจักมีสัมมาวิมุตติปเรทินามิทธปริยุทธิตาภวิสันติมยาเมธาวิคตาทินามิทธาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีความง่วงเหงาหาวนอนกุ้มรุมเราจักปราศจากความง่วงเหงาหาวนอนปเรอุทธตาภวิสันติมยาเมธาอนุทธตาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นฟุ้งซ่านเราจักไม่ฟุ้งซ่านปเรเวจิกิจฉิภวิสันติมยาเมธาตินาวิจิกิจฉาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีความสงสัยเราจะข้ามพ้นความสงสัยปเรโกธนาภวิสันติมยาเมธาอาโกธนาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมักโกรธเราจะไม่มักโกรธปเรอุปนาหิภวิสันติมยาเมธาอนุปนาหิภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นผูกโกรธเราจะไม่ผูกโกรธปเรมาคีภวิสันติมยาเมธาอมาคีภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นลบหลู่คน เราจักไม่ลบหลู่คนปเรปราสีภวิสันติมยาเมธาอัปปราสีภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นแข่งดีเราจักไม่แข่งดีปาเรอิสุกีภวิสันติมยาเมธาอนิสุกีภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นริษยาเราจักไม่ริษยาปเรมัชชรีภวิสันติมยาเมธาอามัชรีภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นตรณีเราจักไม่ตรณีปเรสัทธาภวิสันติมยาเมธาอาสาธาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นโอ้อวดเราจักไม่โอ้อวดปเรมายาวีภวิสันติมยาเมธาอามายาวีภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีมารยาเราจะไม่มีมารยาปเรทัตถาภวิสันติมยาเมธาอทัตถาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นกระด้างเราจะไม่กระด้างปเรอติมานีภวิสันติมยาเมธาอนาติมานีภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นดูหมิ่นท่านเราจะไม่ดูหมิ่นท่านปเรทุพพจาภวิสันติมยาเมธาสุวจาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นเป็นผู้ว่ายากเราจะเป็นผู้ว่าง่ายปเรปาปมิตาภวิสันติมยาเมธากัลยาณมิตาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีมิตรชั่ว เราจะมีมิตรดีปเรปมัตตาภวิสันติมยาเมธาอัปปมัตตาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นประมาทเราจะไม่ประมาทปเรอสัทธาภวิสันติมยาเมธาสัทธาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นไม่มีศรัทธา จะมีศรัทธาปเรอหิริกาภวิสันติมยาเมธาหิริมานาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นไม่มีหิริเราจักมีหิริปาเรอโนตัปปีภวิสันติมยาเมธาโอตัปปีภวิสามาติสันเลโคกรณีโยเมื่อผู้อื่นไม่มีโอตัปปะเราจักมีโอตัปปะปาเรอปปสุตาภวิสันติมยาเมธาภหุสุตาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีสุตตะน้อยเราจักมีสุตตะมากปาเรกุสีตาภวิสันติมยาเมธาอารัฐวิริยาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นขี้เกียจ จากปารภความเพียรปาเรมุทัสสติภวิสันติมยาเมธาอุปัฏฐิตาสติภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีสติอันหลงลืมเราจักมีสติตั้งมั่นปาเรทุปัญญาภวิสันติมยาเมธาปัญญาสัมปันนาภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นมีปัญญาสามเราจักถึงพร้อมด้วยปัญญาปาเรสันทิฏฐิปรามาสีอาทานคาหิทุปปตินิสักคีภวิสันติมยาเมธาอาสันทิฏฐิปรามาสีอนาทานคาหิสุปฏินิสักคีภวิสามาติสันเลโคกรณีโย เมื่อผู้อื่นยึดติดถือมารทิฏฐิของตนสละทิ้งได้ยากเราจักไม่ยึดติดถือมารทิฏฐิของตนสละทิ้งได้ง่ายอิติโคจุนทะเทสิโตมยาสันเลขะปริยายโยเทสิโตจิตตุปาทาปริยายโยเทสิโตปริกัมมนาปริยายโยเทสิโตอุปริภาวะปริยายโยเทสิโตปรินิพพานาปริยายโย ดูก่อนจุนดาเหตุแห่งการขัดเกลากิเลสเราได้แสดงแล้วเหตุแห่งการเกิดกุศลจิตเราได้แสดงแล้วเหตุแห่งการหลีกเลี่ยงเราได้แสดงแล้วเหตุแห่งการไปสู่เบื้องบนเราได้แสดงแล้วเหตุแห่งความดับสนิทเราได้แสดงแล้วด้วยประการฉนี้ ยังโขจุนทาสัทธารากรณียังสาวกานังหิเตสินาอนุกัมปะเกนะอนุกัมปังอุปาทายะกตังโวตัมมยาดูก่อนจุนทากิจใดอันพระศาสดาผู้แสวงหาประโยชน์อนุเคราะห์เอ็นดูแก่เหล่าสาวกจะพึงกระทำกิจนั้นเราได้ทำแก่เธอทั้งหลายแล้วเอตานิจุนทารุกขมูลานิเอตานิสุญญาคารานิชายถาจุนทะปาปมาทัตถะมาปัจฉาวิปติสาริโนอหุวัฏฐะ อายังโวอัมหากังอนุสาสนีติดูก่อนจุนดานั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างเธอทั้งหลายจงเพ่งพินิจเถิดอย่าประมาทจงอย่าได้เป็นผู้มีความเดือดร้อนในภายหลังเลยนี้เป็นคำพร่ำสอนของเราสำหรับพวกเธอทั้งหลายดังนี้แล
อ่ะกลับมาดู รายละเอียดในแต่ละข้อนะ ดูซิว่า สี่สิบห้า ข้อนะอ่ะสี่สิบสี่ข้อนะมีอะไรบ้าง อ่ะหลายข้อเราก็คงจะคุ้นๆกันอยู่แล้วเรามาดูซิว่า ท่านเรียง ข้อเหล่านี้ ใช้ระบบอะไรในการเรียงเราจะได้ท่องได้ด้วยนะพวกนี้เราควรจะท่องให้ได้เนาะ จะได้ รู้ข้อปฏิบัติอย่างเราท่องศีลห้าได้นะอันนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อย มาดูรายละเอียดในแต่ละข้อนะเปิดกลับไป หน้าสี่ไหม